ไหม
ดีมากครับดีมากครับดีมากก็ป้องกันดีนะครับ
ครับ ป้องกันดีนะครับ
ครับครับครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ดีค่ะ
ก็ดีฮะดีมากครับ มีเจล มาขยี้ที่มือ
อืม
แล้วก็มีวัดไข้ฮะ
ก็ได้มีโอกาสไปตรวจเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งต่างๆรวมแล้ว 72 แห่ง ครับก็พบว่า มีการปฏิบัติหน้าที่กันโดยปกติ มีรายงานว่ามีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอุณหภูมิ สูงเกิน 37.5 ไปใช้สิทธิ์ ประมาณ 5 รายขั้นตอนก็มี ชุดสอบสวนโรคมารับตัวไปตรวจสอบอาการอีกครั้งหนึ่ง แต่ผลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผู้ที่มีอุณหภูมิเกินก็พบว่าไม่ได้มีไข้และอุณหภูมิลดลงก็เลยให้กลับบ้านกันไปทุกคนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม 2563 เป็นวันเลือกตั้งสสจังหวัดสมุทรปราการเขตเลือกตั้งที่ 5 แทนตำแหน่งที่ว่าง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการเขตเลือกตั้งที่ 5 จะเป็นอย่างไรในมุมของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการจัดการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ามีหลายภาคส่วนเข้ามาร่วมดำเนินการให้การจัดการเลือกตั้งนั้นเป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เราจะนำเสนอท่านผู้ชมตลอดทั้งวันไปติดตามกันครับ
วันอาทิตย์ที่ 9 สิงหาคม 2563 นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยนายฉัตรชัยจันทร์พรายศรี นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ และดร.ธิติเชษฐ์นุชนาถ กรรมการการเลือกตั้ง ตลอดจนผู้บริหาร พนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การจัดการเลือกตั้งสสจังหวัดสมุทรปราการ เขตเลือกตั้งที่ 5 แทนตำแหน่งที่ว่าง ณ บริเวณหน่วยเลือกตั้งในอำเภอบางเสาธง อำเภอบางบ่อ และอำเภอบางพลี เพื่อให้กำลังใจและให้คำแนะนำแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจัดการเลือกตั้ง ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องตามกฎหมาย และเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีนายธลิต สำราญเวชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆร่วมคณะเพื่อสังเกตการและตรวจสอบความเรียบร้อยในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินงานจัดการเลือกตั้งซึ่งบรรยากาศตลอดทั้งวันมีพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทยอยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ เวลา 16 นาฬิกาประธานกรรมการการเลือกตั้งได้กล่าวถึงภาพรวมของการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีเหตุจำเป็นไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ได้ให้ดำเนินการแจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ภายใน 7 วันหลังวันเลือกตั้ง
ระเบียบแนวปฏิบัติของเรา ที่กำหนดไว้ในช่วงที่มีการเลือกตั้งซ่อมโควิดครั้งแรกที่ลำปางเรากำหนดแนวไว้ว่า ในการที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ในช่องพิเศษ เราจะต้องนำกล่องไปให้เขาหย่อนบัตร เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยเข้ามาปะปนกับผู้ใช้สิทธิ์ที่มีอุณหภูมิปกตินะครับในกรณีที่ท่านผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้งในครั้งนี้ไม่สามารถมาใช้สิทธิ์ในวันนี้ได้ท่านอย่าลืมไปแจ้งเหตุการไม่ไปใช้สิทธิ์ ท่านไปแจ้งกับทะเบียนท้องที่หรือทะเบียนท้องถิ่นก็ได้นะครับไปแจ้งด้วยตัวเองหรือทางไปรษณีย์หรือมอบอำนาจก็ได้ อยากจะฝากไว้เพราะว่าถ้าท่านแจ้งเหตุเนี่ยท่านจะไม่เสียสิทธิทางการเมืองบางประการนะครับนี่ขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้ด้วย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราทุกคนสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้มีความมั่นคงและยั่งยืนได้ด้วยตัวเราเองและหนึ่งในวิธีการนั้นก็คือการเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประชาธิปไตยและการเลือกตั้งไปด้วยกันวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรปราการแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้ากกต.ทครับ
ได้คนดีมาปกครองบ้านเมืองเราครับ
ครับผมเชื่อประชาธิปไตย ก็ต้องมาเลือกตั้ง ไม่มีวิธีอื่นนะครับคือวิธีเดียวที่ดีที่สุด แล้วก็เลือกคนดีที่สุด
ประมาณ 18 นาฬิกาเศษเนี่ย นับคะแนนเสร็จสิ้นทุกหน่วยแล้ว อยู่ระหว่างที่ทางกรรมการประจำหน่วยเนี่ยก็มาส่งหีบบัตรรวมทั้งผลการเลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะครับ ที่นี่ 167 หน่วยรับผิดชอบ แล้วก็ที่บางบ่อก็ 184 ครับทั้งหมด 356 หน่วย ครับตอนนี้ส่งอยู่ระหว่างทยอยการส่งหีบบัตรและผลการ เลือกตั้งของแต่ละหน่วยเลือกตั้งนะครับอันนี้2ที่เนี่ยนะครับที่รวมคะแนนเนี่ยก็คงจะไม่เกิน4 ทุ่มวันนี้ครับก็คงจะรู้ผลการเลือกตั้งแล้วอย่างไม่เป็นทางการนะครับก็คือคงจะทราบแล้วว่า จำนวนคะแนนใครที่จะได้รับคะแนนสูงสุดใครเป็นที่2ใครเป็นที่3อะไรต่างๆนะครับ ลักษณะของการส่งหีบบัตรกรรมการประจำหน่วยทั้งหน่วยนะครับก็จะมาส่งหีบบัตร นะฮะแล้วก็แต่ว่าการอนุญาตให้ขึ้นไปข้างบนส่งขึ้นไปได้ไม่เกิน3คน นะครับเพราะว่าขึ้นไปแล้วว่ามันต้อง social distancing ด้วยนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นการดำเนินการของกกต.เขตนะครับกกต.เขตนะครับทางเจ้าที่กกต.ของเรามีท่านรอง มาดูแลอยู่นะครับท่านรองผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสมุทรปราการดูแลอยู่ที่นี่นะครับที่นู่นก็มี ท่านผอ.ปฐมพงศ์ดูแลอยู่ที่บางบ่อ